โอ้ จุดลงทะเบียนนะครับ โอ้ โอ้โฮ อืม อ๋อ จุดข้อห้ามคืออะไรครับเนี่ย เยอะแยะเลยหมดเลยครับ โอ้โฮ ครับ โอ้ โอ้ เป๊ปซี่
แล้วเราก็ดูหลายๆที่บางที่เขาเอารูปขึ้นจอก็มีเราไม่เคยมีเลยนะ นั่นน่ะคือความต้องการของเขา
อะไรครับเนี่ย
TikTok เราก็เพิ่งมี แต่สุดท้ายอ่ะเรายังกินภูมิกลับแล้วเรายังโชคดีอยู่ที่ว่าเรายังมีแบรนด์ที่ยังแข็งแรงพอที่จะฟื้นตัวกลับมาได้
ครับ อ๋อ
จากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมหาคือหาทีมเข้ามา ผมหาทีมคนรุ่นใหม่เข้ามาทันทีเลยทดชดเชยกับกับความเป็นไดโนเสาร์ของคนรุ่น อันนี้ผมผมผมพูดจริงๆนะ คือมันมี gap ช่องว่างมากเกินไประหว่างทีมบริหารกับคือเรา success ในช่วงหนึ่งแล้วเราไม่อยากจะเชื่อว่าในในระยะเวลาแค่สองปีกว่าเนี่ยของโควิด มันเปลี่ยนโลกเลยเว้ย แม่งเปลี่ยนจริงๆ คือพอเราเจอเรื่องนี้เข้ามาจริงๆ เราเพิ่งมาเริ่มตั้งหลักได้เมื่อประมาณพฤศจิกาปีหกเจ็ดเองครับ แต่การตั้งหลักของเราอะตั้งหลักแบบแข็งแรง ตั้งหลักแบบรู้จักความผิดพลาดและความบกพร่อง เรื่องนั้นๆจริงๆ แล้วเราก็สามารถตีมันคืนกลับมาได้ด้วยทีมงานใหม่ๆ
นี่คืออะไรครับเนี่ยน้ำแข็งก้อน
โลกใหม่ ความคิดใหม่ๆที่เข้ามา อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราแก้เกมได้ในในได้ทันท่วงที ตอนแรกเกือบหลับแล้วนะ
อืม แต่กลับมาได้
เกือบหลับแล้วนะเราก็เกือบหลับแล้วกลับมาได้เนี่ยใครอยากรู้ถามผมได้เลยนะครับ
ซี่
แต่คุณต้อง open mind ก่อนนะ คุณต้องเปิดใจรับรับ
ปิ
คนที่มีความรู้ความสามารถ ยอมรับว่าคุณมีความรู้ในในโลกปัจจุบันแค่นี้แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าไอ้เหี้ยสิบแปดปีที่แล้วผมแม่งอย่างนี้
Mixology โอ้ โอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเรา
ไม่ไปละ เดินอย่างนี้ก่อน
เรียนรู้ผมเป็นผู้หญิง
ซุปเปอร์โค้ด อ๋อ เป็นระบบแห่งอนาคตสำหรับร้านอาหารนะครับผม โอ้ แก๊ป ยูดิ้ง อ๋อ อะฮะ อ๋อ ครับผม ได้ครับ จัดไป คลิกเพย์ อื้อฮือ เบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ อืม อา เขย่าครับ เขย่า วาฬเหรอ?
ก็
นี่คืออะไรครับเนี่ย ท่าช้าง
เฮ้ยเรามาตรงนี้ไหม
แสงสว่างช่างใจร้ายโอ้โฮ
เราเรา ท่านนะครับในนามสมาคมเองก็อยากจะขอฝากท่านด้วยว่า
ปู
ถ้า
ขับไดเวอร์
สิ่งนี้มันทำให้ธุรกิจของท่าน มีผล
ไก่ว้าว ไก่ว้าว
ที่ดีดีกับลูกค้าของท่านดีต่อการคอสของท่าน
ไก่ว้าว
สิ่งนี้ควรจะต้อง
แชมป์เนื้อไฟโอ้
แล้วก็อยากจะแนะนำว่า ที่เป็นสนับสนุนนะครับว่าการทำให้ลูกค้า
โอ้ เนื้ออ้วน
เรามันดีขึ้นมัน ช่วย ผู้ประกอบการ
ครับ
ทำให้ทุกอย่าง
เตี๋ยวเนื้อ
คุณว่าจะต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกันมากขึ้นเพราะว่าสไลด์ชุดนี้อย่างที่บอก
ครับ
ไม่ได้มีการ
อุ๊ย
รวมถึงหัวข้อนี้ครับขนาดคุณต่อเพนกวินเป็นคนจัดงานนี้เราได้ท่านมาแค่ยี่สิบท่านเองนะครับมาไม่ครบทุกท่านด้วยนะบางท่านก็ไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นฝ่ายเราฝ่ายเดียวครับที่บอกว่าฉันมีองค์ความรู้มีข้อกำหนดอยากให้คุณมาสิ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องสำคัญคือผู้ประกอบการที่เป็นร้านเป็นเจ้าของร้านอยากจะให้องค์ความรู้อันนี้ มันกระจายไปหรือเปล่าท่านมองว่าเป็นภาระ
โอ้โปรปลั๊กอิน
หรือท่านมองว่าเป็น benefit กับร้านท่านเองซึ่งอันนี้ครับเป็นสิ่งที่เราอยากได้พื้นที่ตรงนี้ในการที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็ set up mindset ใหม่ของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่จะทำให้
ใช่
ไส้กรอกแม่ไก่
ร้านก็ได้ประโยชน์
โอ้ ไม่ ไม่ ไม่
คือสิ่งผมไปผม ผมก็ไม่ได้ทำผมรู้ว่าถ้าร้านมา ผมขายเองเสิร์ฟเอง ผมก็ได้จุดยืนว่าร้านตัวเองทุกวันอยู่แล้วลูกค้าทำยังไงผมก็ต้องเดินร้านที่อยู่บ้านถูกไหมฮะเท่ากับว่าผมมี safe zone ของผมอะ
สละโสด
ผมรู้แล้วว่าตรงนี้ปลอดภัย
นี่คืออะไรครับเนี่ยทิ้งขยะเปล่าเนี่ย
มัน ง่ายๆแค่นี้แหละครับจริงๆแล้วเรามีอะไรที่จะวางแผน ร้านเพื่อให้ มาตรฐานมันดีขึ้นหรือว่าไอ้ผู้บริโภคมันอยู่ด้วย
อะ ลองชั่งเลย
ผมว่าผมขายไม่เก่งก็ไม่มีการใช้โทรศัพท์มีคน
ผมได้เปล่าวะเนี่ย
ผมมาแล้ว
มีชิดเบียร์เหรอโอ้
ลองได้นะครับ
ครับ มีแบบไหนบ้างครับ
มีวันนี้จะมี Weizen ไอ พี เอ แล้วก็ stout ครับผม
อ๋อ เอาแบบแนะนำแบบไหนอะครับ
ถ้า Weizen จะบางกินง่ายหน่อย แต่ถ้า ไอ พี เอ จะมีสองตัว ไอ พี เอ ตัวนี้จะมีความขม ส่วนไอ
อ๋อ
พี เอ ตัวนู้นจะมีความฉ่ำหอมกว่า fruity หน่อย
อ๋อ
ส่วนเบียร์ดำจะเหมือนกาแฟเลย
อ๋อ เอาเอาง่ายๆดีกว่าครับ
ง่าย Weizen
ไวเส้น ชิดเบียร์ อ๋อขอบคุณครับ โอ้มี
ซิโอจะมีสาขา
แปดสาขาเนี่ยครับ
แล้วของซิดเบียร์จะมีสาขาบนกองเกตนะครับ
อืมครับ ขอบคุณครับ
ก็
Adventure อะ ใครครับเนี่ยโอ้
ร้าน
โอ้ ชึบ ชึบ
มันมีบางบางส่วนที่เราก็ยังไม่รู้ ก็เลยโดนรอบที่สอง ใช่
ตัวนี้ผม
โอ้
อยู่กันมานี่แหละ
ไฟ แอล อี ดี อะ
เอออยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ย
ฮะ โอ้เป็นไฟ แอล อี ดี
แต่ว่ามันก็เป็นอีก part หนึ่งที่เราไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแหละเพราะมันมีกำแพงบางอย่างเนี่ยแหละครับของเรื่องนี้อยู่ ใช่คืออย่างอย่างเช่นส่วนที่ทัดโดนอะนะครับอย่างที่พี่อิดบอกแล้วมันมีพูดได้พูดไม่ได้อย่างเงี้ยครับส่วนที่ทัดโดนแล้วแคปแล้วให้ว่าไม่ได้ฉันพูดว่าว้าวนี่ดีง่ายมาก
แบบใหม่
ไม่เริ่มนับหนึ่งไม่ไปแปดแล้วอะ ท่านบอกว่าอ๋อโอเคมันทำไม่ได้
อ๋อพิมพ์สติกเกอร์
ที่เป็น
ครับ
ของบริแกน
มันบางไงเนี่ยวะเนี่ยบางบาง อ๋อ
ใดๆคือเมื่อไหร่ที่เราเริ่มใช้กฎหมายดุลพินิจ
แล้วก็
มันมันมันจะไม่ถูก พอมันใช้กฎหมายดุลพินิจเนี่ยมัน เพราะว่า เวลาศาลตัดสิน เรา
จตุชีวะ โอ้โห โหด นี่อะไรครับเนี่ย โอเคใช่ โอ้ตู้แช่
ประเด็นที่ผมเคยบอกนะครับว่าเราโตมากับโลก สามภาษา
โอ้ ไม่รู้อะไร
คือพอพอสุดท้ายเนี่ยมันมันเป็นผมมันโชคดีตรงที่ว่า มันมันเหมือนหลายๆร้านเขาจะมีสินค้าประจำ
นี่คือ โอ้น้ำสิงมิกเซอร์
อันนี้ไปที่ แล้วก็ ไปรอบข้างที่อธิบายฟังว่าวันนี้ ว่าความต่างของ จากของต่างราคา
เครื่องใช้ไฟฟ้า แอล จี
เชี่ยวมันเยอะกว่า ดังนั้นเองไอ้ข้อนี้มันมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันต้องปรับตรงนี้
คืออะไรครับเนี่ย อ๋อ ว่าทำไมมันถึงยาเนียนนะเนี่ย โอ้ไก่ป๊อป คืออะไรครับเนี่ย โอ้
ตรงนี้มันจะจำไม่ได้ใครเป็นใคร รูปแบบที่สุดใช่ แล้วเรียวที่ของแกงก็ดีที่สุด ได้ครับ
โอ้น้ำสิงเองฮ่าฮะ
ในวิดีโอไม่ได้นะครับวัน
ฮะนะครับ อ๋อ ซับเปาโล อย่าเล่นเลย
ไปต้น
<laughs> นี่คือ โอ้ แก้ว
ประสบการณ์อ่ะมันให้เปิดผมไม่จ่ายแล้วผมไม่จ่ายเสียค่าเช่าไงผมก็พยายามจะเปิดให้ทัน
โอ้ซุปเปอร์โพส นะครับ ก็เยอะแยะเนี่ยเวิร์กมีซันโตนี่ โอ้โห แบบนี้ โอ้ งานในเก๊กฮวยทำอะไรครับเนี่ย
จะถามจะถามนี่
โอ้ว่ะ เอาไว้เส้นบอสุด อ่ะนี่ผีบอกเนี่ย เส้นดำ
สามารถเข้าไปที่การเพื่อสแกน คิว อาร์ ลุ้นรับ ตู้แช่นะฮะจากพัฒนาได้สองรางวัลนะครับ
ยังไม่หมดเวลา
ใช่ฮะยังเหลือเวลา
ห้านาทีสุดท้ายลุ้นรับตู้แช่ สองรางวัลใหญ่
ใช่ครับ
พี่ต่อมาแล้วนะคะพี่ต่อบอกทุ่มทุนสร้างมากรางวัลใหญ่ตู้แช่สองรางวัลจากพัฒนาอินเตอร์คูลใครที่นั่งอยู่แล้วอยากลุ้นรับง่ายมากกติกาเดินพุ่งเข้าไปเลยค่ะไปสุดทางตรงหน้าเวทีใหญ่
ซ้ายทั้งขวาขวาสตรีทวอล์
ลงชื่อที่บูธพัฒนาอินเตอร์คูลและบูธสตรีทวอชเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันตรงนี้ค่ะหมุนหมุนวงล้อเลย
ใช่
สองรางวัลเราจะมาแจกตรงนี้เลยตู้แช่
แค่สองท่านเท่านั้น
ยังไม่ปิดนะคะทุกคนวิ่งไปลงชื่อ ได้นะคะ ตู้แช่รางวัลใหญ่หลักหมื่นราคาหลักหมื่นหลักหมื่น
หลักหมื่นห้าหลักหมื่นหลักหมื่น
หลายหมื่น
มางานแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวนะฮะ สแกน คิว อาร์ รอลุ้นรับไปด้วยกันครับสองรางวัลเท่านั้นนะ
ส่วนตรงนี้ไฟติดแล้วนะคะ เดี๋ยว ใกล้จะพร้อมแล้ว ที่ไม่รู้ว่าเข้ม ไม่หอมอยู่นะ ตอนนี้อีกไม่ถึงห้านาทีนะคะ เราจะมี
โอ้กฎข้อห้ามนะครับ การใช้ โอ้ อ๋อ โอ้ อันนี้ โอ้ นี่อีกว่ะ <laughs> ลืมลืมลืม โอ้ โอ้